โอเคทุกคนครับมาต่อกันเป็น part ที่3นะคะทุกคน โอเคฮะ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ โอ้ต้องเอากล่องนี้แน่เลยทุกคนมา กล่องนี้ลากได้หรือเปล่า ถ้าขึ้นได้ก็ต้องลากได้นะฮะ ลากได้จริงๆด้วยมา โอเค เดี๋ยวเราก็แค่เอากล่องเนี่ยมาต่อตรงนี้เราก็กระโดดขึ้นไปได้นะฮะทุกคน ชุด ขึ้นแล้วก็กระโดด นั่นไงทุกคนเห็นไหม อุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยนี่อะไรอ่ะ What is this เฮ้ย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 โอ้โห ถ้าจะขนาดนี้นะพี่นะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ ตั้งหลักก่อน นั่นแหละ กดได้ไหมกดได้ มันคืออย่างอ่ะ อุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋อ อ๋อทุกคน มันคืออะไรนะเขาเรียกมันเป็นเหมือนจุด save ป้าพอกดแล้วมันก็แบบเหมือนแบบมันเป็นการดูดพลังอ่ะทุกคนนั่นแหละประมาณนั้น แล้วไงต่ออ่ะ ลากกล่องนี้นะฮะโอเค ลากลูกสเตลล่าลูกลาก นั่นแหละ ลากลากลากนะฮะแล้วก็เอามาต่อตรงนี้นะคะทุกคน เพราะว่าเราขึ้นไปไม่ได้เนาะตรงนี้ถ้าหากว่าเราทำอันนี้มันเราก็ขึ้นไปไม่ได้นะทุกคน โอเค easy มาก easy จริงๆขึ้น ทำไงต่อต้องกระโดดไปตรงนั้นเหรอต้องหาอะไรมาต่ออีกไหมหรือว่า กระโดด เฮ้ยเอ้ยเอ้ยได้หู ฉลาดเหมือนกันนะเราเนี่ย เราลงบันไดเฮ้ย เอ้า กูตาย what อ๋อผมตกแน่เลยเมื่อกี้ทุกคนครับผมตกจากที่สูงเกินโอ้โหตายได้โง่มาก เฮ้ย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  ตัวเหี้ยอะไรอ่ะงูเหรอ โอ้ยเหี้ยเร็วๆสเตลล่าเร็วๆ วิ่งเลยสเตลล่าลูก อุ้ยน่าเกลียดมากเลยดูดิ น่าเกลียดมากเลยอ่ะ หล่นไปแล้ว มันคืออะไรวะทุกคนมันเหมือนกับเป็นหนวดปลาหมึกไหมอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ทำไงต่อตรงนี้ทำไงต่ออ่ะ ขึ้นแล้วไปไหนต่อ ไปไหนต่อก่อน ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อโอเคฮะ แล้วมันจะดันขึ้นไปใช่ไหม เนี่ย มันจะดันขึ้นเฮ้ย ผมตายโง่มากเลยอ่ะทุกคนดูดิ คือแบบ เฮ้ยโอ๊ยไม่ทันอีกแล้วอ่ะฮะ ผมตายโง่มากเลยเนี่ยอะหล่นลงมากระโดด แล้วก็รอเป็นช่องว่างนะคะทุกคนตรงนี้ช่องว่าง ช่องว่างอย่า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 ขึ้นขึ้นขึ้นกระโดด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 เอ้า เริ่มหัวร้อนแล้วนะเริ่มหัวร้อนแล้วนะ ขึ้น รีบดันนี่มันคือตัวอะไรวะทุกคน มันเหมือนเอ้า โอ้ยกูตายโง่มากเลยครับทุกคนครับผมตายโง่มากเลยอ่ะ โอ้ตายแล้ว ต้องเล็งดีๆนะฮะ ดันขึ้นมากระโดดแป๊บนะฮะรอจังหวะกระโดด กระโดด นั่นแหละ มันคืออะไรวะทุกคนมันเหมือนเป็นงูหรือเปล่า เหมือนเป็นหนวดปลาหมึกเลยอ่ะแบบเหมือนหนวดอุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อนั่นไงทุกคนคะมันเป็นเหมือนหนวดปลาหมึกหรือเปล่าตรงเนี้ย อุ้ยน่าเกลียดน่ากลัวมากเลยอ่ะทุกคนดูดิโอ้ยเฮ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 ้ย อย่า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 นะอย่านะอย่านะ ไม่เอานะอย่านะโอ้โห มึงจะมากันกี่หนวดเนี่ยถามจริง เดี๋ยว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 ขอเวลาหน่อย ขอเวลา ขอเวลา ว้าว โอ้โหต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอพี่โหดไปปะ ต้องเริ่มใหม่เลยโอ้โหแล้วดูหนวดดิน่าเกลียดมากเลยอ่ะดูดิ โอเคตรงนี้หล่นลงมาหล่นสิลูกเอาละ สเตลล่าโดนทับไปแล้วนะฮะทุกคน โอ้จะบอกอะไรมันเป็นแบบเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย ล้ม ล้มแล้วก็กระโดดอึช โอเค อุ้ยแล้วดูหนวดดิน่าเกลียดแบบน่าเกลียดมากดูดิ มันมากันกี่ตัวกี่หนวดวะ โหแล้วคือแบบ โอ้ my god อมกมาก โอเคอุ้ยเดี๋ยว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 อะไรอ่ะเฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอย่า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  อย่าอย่าอย่า อย่างอ่ะ ลงไปด้านล่างเหรอ ลงไปแล้วมันได้อะไรก่อน อ๋อ กระโดด กระโดด สเตลล่าลูก กระโดด โอเค เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห กูรอดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เออ กูมาโผล่ที่ไหนอีกเนี่ย เหมือนจะเป็นแดนหิมะบ้างทุกคน ใช่ไหม เออ จะเป็นแดนหิมะเลยอะ มาทุกคนเดินหน้ากันต่อไปนะฮะ ชีวิตเราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปอะเนาะ โอ้ยเมื่อกี้คือแบบลุ้นแบบทรหดมากเลยนะ แบบจึ้งมากเมื่อกี้แบบเกือบขิดแล้วเมื่อกี้ถ้าหากว่ามาช้ากว่านั้นคือขิดเลยนะเมื่อกี้ เคี้ยมาก ไม่มีอะไรใช่ไหมอะหรือว่าให้วิ่งเฉยๆเฮ้ยวิ่งชิวๆอย่างนี้เลยเหรอ วิ่งชิวๆอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยสบายไปป่ะ สบายไปไหมสบายไปไหมก่อนฮัลโหล เดี๋ยวอะไรอ่ะ ไดโนเสาร์เหรอโอ้ยกูเห็นแล้วมันมุดออกมาจากหิมะเลยจ้า มันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ เอ๊ะมันมุดดินได้ด้วยเหรอ มุดหิมะได้ด้วย มันคืออะไรวะทุกคนเราต้องรอให้มันไปอย่างงี้เหรอ โอ้โหสามตัวสามตัวเร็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 วโอเค เฉียดตายฮะ แสดงว่าถ้าอยู่บนหินเนี่ยมันขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม น่ะน่าใช่ใช่ไหมโอ้เนี่ยอยู่บนหินมันขึ้นมาไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวรอให้มันไปก่อน ไปเลยไปเลยไปเลย รอจังหวะนะฮะเร็ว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 สเตลล่าเร็วเร็วเฉียดตูดเฉียดตูด ไม่ได้กินกูหรอก อุ้ยจะเป็นอะไรที่แบบมันลุ้นระทึกมากเลยนะเนี่ย ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก แล้วคือมันเป็นอะไรที่ Amazing จิ้งกระเบลมากเลยนะดูดิ แต่ละแมปเอ้ยแต่ละด่านนี่คือแบบฉันเหนื่อยมากนะพูดตรงๆเลย แต่ละด่านนี่คือฉันเหนื่อยมากอ่ะสเตลล่าไหนยังไปไงต่อ ไปไงต่อสเตลล่าเดินหน้าเนาะลูกเนาะเราต้องเดินหน้าชีวิตอ่ะต้องเดินหน้าเรื่อยๆอุ๊ย เดี๋ยวนะหน้าผาเหรอเฮ้ยหน้าผานะนั่นแหละถูกแล้ว หน้าผาเหรอ ได้ใช่ไหม อึชเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ ขึ้นไม่ได้อีกไหมอ่ะอุ้ยไม่ได้แล้วทุกคน เฮ้ยโหนตัวเหรอ พร้อมนะ3 2 1อุ๊ชโอ้โหสเตลล่า คือถามจริงนะตกลงมาจากที่ที่มันสูงกว่านี้แม่งไม่เป็นอะไรแม่งแบบตายแบบพอเป็นอย่างเงี้ยแบบไม่มีอะไรไปสะทกสะท้านน้องเขาได้เลยเนาะ อันนี้ไงต่อกระโดดได้หรือเปล่าไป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 ทุกคนไปคนเดียว อ้าว What ลงไปแล้วมันจะลื่นไหลลงไปเหรอทุกคนทำไงอ่ะ ก้อนหินนี้หรือเปล่า เนี่ยมีสิทธิ์นะ ก้อนหินนี้เอา ไงของมึงเนี่ยชูขอร้อง มีสติหน่อย ลาก กดสิว่าเฮ้ยลาก อ้าวกดไม่ได้อีเวน Amazing Jingle Bell มาก อ่ะลงมาใหม่ก่อนทุกคนแล้วก็ขึ้นไปใหม่นะฮะ ผมนึกถึงอะไรนะโมอายเลยอ่ะ <laughs> นึกถึงโมอายเลยมึง ล่างเนี่ยง่ายแค่นี้เองทำไมทำไม่ได้ล่ะ อ่ะแล้วก็ดัน โอ้โหไปเร็ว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  อ๋อมันหยุดอยู่ตรงนั้นแสดงว่าเราก็ต้องกระโดดลงไปบนนี้ใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมเป็นไง สมองจีเนียส300 ล้านไอ EQ เอ้ย IQ <laughs> อวยตัวเองแล้วหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวนะสะพานนี้ไปได้ใช่ไหม มั่นใจแน่นะวิว่าสะพานนี้จะไปได้แน่นอนเนี่ยอุ้ย โอ้โห ไปได้ง่ายมากมึง ไปแบบไปง่ายมาก ด้านบนนี้ก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วเนาะอุ้ยทำไมภาพมันขยายขึ้นน่ะ แล้วดูสะพานตรงนั้นนี่คือแบบห้อยเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูดิ ลงได้ใช่ไหม ลงได้ลงได้ฮะทุกคนครับ ตรงนี้สไลด์ใช่ไหม สไลด์ อ๋อโอเคเฮ้ยเดี๋ยวมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ไอตัวมุดดินน่ะทุกคน มันตัวมุดดินมาอีกแล้วอ่ะโอ้ย ท้อมากนะ บนไม้มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมบนไม้บนไม้ เนี่ยบนไม้มันขึ้นไม่ได้ อุ้ยด้านหน้าคืออะไรอ่ะทุกคน ด้านหน้าเหมือนจะเป็นมันคืออย่างอะ เดี๋ยวมันขึ้นมาไม่ได้แกอย่าล้ำเส้นสิเพื่อนมันขึ้นมาไม่ได้ตรงเนี้ย นี่ถุงอะไรอ่ะ ถุงอะไรก็ไม่รู้แต่ขอขึ้นดูด้านบนก่อน มันเหมือนจะเป็นกับหอสังเกตการณ์อะไรสักอย่างไหมทุกคน โอ้ยด้านบนเหมือนจะเป็นระฆังหรือเปล่าใช่ ด้านบนเหมือนจะเป็นระฆังนะฮะทุกคน โอเค อันนี้อะไรอ่ะอ๋อสามารถที่ว่าจะขึ้นลงขึ้นลงได้นะฮะ โอเค งานดีงานไวเวอร์มึง มา ระฆังตรงนี้ทำไงก่อน อยากรู้ กดได้ใช่ไหม กดได้แล้วก็ทำไงอ่ะ ดึงเหรอ ดึงไปด้านหลังเหรอ แล้วมันจะดีดไปด้านหน้าอย่างนี้เหรอ แป๊บนะทุกคนนะ ดึงไปด้านหลัง มันกดไม่ติดอ่ะเนี่ย มันเสียอย่างนึงมันกดไม่ติดเนี่ย เนี่ย ดึง ดึง อึช โอ้ว้าว มันเกิดอีหยังขึ้น เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 มันหนีไปหมดเลย ทำไมอ่ะ ทำไมมันหนีกันไปหมดเลยอ่ะ เมื่อกี้เห็นไหมทุกคนตอนที่ผมตีค้องอันเนี้ย แล้วพวกนั้นแบบแม่งแบบหนีหมดเลยอ่ะ มันกลัวค้องหรือยังไง เออว่ะ โอ้ มันเป็นไปได้นะว่ามันจะกลัวค้องอะไรเงี้ย แบบมันชอบเสียงดังอะไรเงี้ย มาทุกคนงาน easy มากเวอร์ อ๋อ นี่ไงทุกคนก็คือตอนนี้คือไม่มีแล้ว เพราะว่าเราตีค้องไปเมื่อกี้อะ อ๋อ โอเค โอเค ผมรู้แล้ว แสดงว่าแต่ละด่านเนี่ย เราจะต้อง อุ้ยเฮียมมาอีกแล้วอ่ะ เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ เราจะต้องตีไอ้ค้องเนี้ยให้ได้ไงค้องใหญ่ๆเนี่ย นั่นแหละ แล้วมันทำอะไรต่อได้เอ่ย อุ๊ย อ๋อ เดี๋ยวนะ มันมี อุ้ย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  โอเค ทุกคนเลิศมาก Amazing Jingle Bell มาเลย มาเลย แล้วก็เอาไปจุดไฟตรงนี้ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ไม่ใช่แค่น่าจะใช่แน่นอน โอเค ไล่ไฟมาแล้ว รู้สึกว่ามีไฟขึ้นมาในกายทันที มากระโดด เอาล่ะไฟนี้ไม่ทำอะไรก่อนนะ โอ้ว่า เผาเชือกเหรอ เอาไฟนี้เผาเชือกเหรอทุกคน น่าจะใช่นะ ถ้ากดไม่ติดอีกแล้วเนี่ย มันไม่มีปุ่มให้กดอดีตทุกคน เอ้ยได้แล้วได้แล้ว เผา อึชลน ไปเลยพวกมึง โอเคทุกคนครับ ก็แสดงว่าพวกนี้เนี่ยมันจะกลัวเสียงค้องนะฮะ ในเมื่อที่ว่าเราเนี่ยตีค้องลงไปก็จะกลัวนะ มันหนีไปแล้วเราก็เดินได้อย่างสบายๆแบบคุณนายสเตลล่านั่นเอง อุ๊ยเสียดายมากเลยอ่ะ คุณสเตลล่าคุณไม่มีบอดี้การ์ดสักคนหนึ่งเลยอ่ะ ด้านหน้านี่คือมีต่อใช่ไหมหรือว่ามันเป็นอะไรด้านหน้า ถ้าไอตัวมุดดินนั่นโผล่มาก็แสดงว่าด้านหน้ามีต่อ เราเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าหากว่าด้านหน้ามันมีต่อเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรดีมากนะทุกคน เราจะได้ทำการแบบอะไรนะให้แบบ exercise ร่างกายคุณนายสเตล่าหน่อยอะไรเงี้ย นั่นไงกูว่าแล้ว มาแล้วอีกตัวหนึ่งอุ้ยมึง โอ้โหโอ้โหโอ้ อุ้ยนอนโอ้โหขู่กูแสลงเลยนะ นอนน่ารักมากเลย เหมือนเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์มากว่าจะเฉียดฉิวเฉียดตูดนิดเดียวนะเมื่อกี้ ฮู้โอ้ my god เป็นอะไรที่แบบตื่นละงกกระทึกใจมาก แล้วนี่อะไรเนี่ยสะพานผักเนี่ยเอ้ยสะพานผักสะพานพัง ขึ้นได้โอเค เฮ้ยมันจะชิวอย่างนี้ไม่ได้นะสเตลล่า เฮ้ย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 อ๋อโอเคโอเค ไอ้กูก็นึกว่ามันจะหล่นตกหน้าผา ข้ามไม้หล่นแน่นอนนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วกระโดดกระโดดกระโดดเป็นไงโอ้โห เทคเดียวผ่านนะครับนั่นนอน เทคเดียวผ่านนะครับ โอเค ตรงนี้ อีกแล้วอีกแล้วครับทุกคนครับอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วเหรอเนี่ย อีกแล้วเหรอเนี่ย อีกแล้วเหรอเนี่ยอุ๊ยมีบันไดมีบันไดแป๊บนะ มีบันไดครับทุกคนครับมันมีบันไดมีบันได ขึ้นขึ้นสิ ทำไมผมรู้สึกเหมือนด้านหน้ามันจะยังมีต่อวะทุกคนเห็นปะน่ะเป็นเงาลางๆอยู่ตรงนั้นอะ โอ้ my god คือคลิปนี้เราจะขึ้นหอคอยกันทั้งคลิปนะฮะทุกคน คือก็ไม่แปลกใจนะที่ว่าสเตลล่าถึงได้มาอยู่ในโลกนี้เพราะว่าสเตลล่ามันโง่เกินคนไงทุกคนก็เนี่ยโง่เหมือนคนเล่นนี่แหละไม่ใช่อะไร เฮ้ยผลักได้ว่ะเย็ดเค ผลักได้ แล้วผลักขึ้นมาแล้วมันได้อะไรอ่ะ ผลักขึ้นมาแล้วได้อะไรก่อน ต้องหาอะไรมาไอ้นี่แน่เลย เฮ้ยแต่เมื่อกี้ของมันอยู่ด้านล่างใช่ไหม เออว่ะเออใช่ เมื่อกี้ของมันอยู่ด้านล่าง ใช่ไหม ไหนดูซิเออใช่จริงๆด้วยแสดงว่า เราต้องทำมันยังไงก็ได้ให้ค้องเนี้ยมันดังเว้ย อันนี้ลากได้ไหม ลากได้หรือเปล่าลากได้นะคะแสดงว่าเราต้องเอาเนี้ยลากขึ้นไปแล้วก็ ดันให้มันหล่นลงมาแล้วก็กระแทกกับค้องจนค้องดังนะฮะเออเนี่ย จีเนียสไหมล่ะมึง จีเนียสมากบันไดลูกบันไดบันได โอ้โห ทักษะการขึ้นบันไดของสเตลล่านี่คือแบบ มีความเป็นแบบอะไรให้แบบคุณนายแบบโอ้ไอเรนเจอร์มาก แล้วเราก็ไปปรับด้านบนใช่ไหมตรงนั้นอะ เออใช่นะ อ่ะฮะขึ้นปุ๊บปรับด้านบน แล้วก็ให้มันขึ้นมาแล้วก็ดันหล่นลงไปแล้วค้องก็จะดัง โอเคเก็ตแล้ว ดัน เออ โอเคค่ะทุกคนนะ ดูไปดูมามันก็ง่ายเหมือนกันนะ เออแบบเฮ้ยเดี๋ยวอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะอย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ ไม่เล่นด้วยนะอย่างนี้ไม่เล่นด้วยนะ เอาเฮ้ยอ๋อโอเคนะน้องกันนะ ลากปึง โอเค มันไปกันหมดแล้วนะฮะทุกคนโอ้โห ทางสะดวกแล้วสิเรารอบนี้ <coughs> โอ้โหสนุกนะสนุกมากเลยนะเนี่ยเล่นสเตลล่าเนี่ย แต่เสียดายอย่างหนึ่งสเตลล่าแม่งสู้ชีวิตไปหน่อย เออ มาลงแล้วก็เดินได้ยาวๆเลยเพราะว่าไอตัวนู้นมันไปแล้วไปทุกคน มั่นใจแน่นะวิว่าจะเดินไปได้นะ ไม่มีอะไรมาแล้วใช่ไหม เออเนี่ยชิลเข้ามาหน่อยเห็นไหม เห็นไหมฉันบอกแล้วมันไม่มีอะไรแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นด่านสุดท้ายที่เราจะได้เจอกับไอ้ไดโนเสาร์มุดดินนั่นนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วจริงดิอุ้ยดนตรีนี่คือแบบชิลมาก ดนตรีคือแบบ มากเลยมึง ด้านหน้ามีอะไรอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก้อนหินพี่ก้อนหิน ก้อนหินนั่นไงด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า อีกแล้วเหรอ เร็ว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 สเตลล่าเร็ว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 ขึ้นก่อนเออนั่นแหละเฮ้ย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 อย่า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 โอ้ยโอ้โหอุ้ยขีดเหรอ อ้าว แสดงว่าขีดนะถ้าหากว่าเดินเข้าไป มันไม่เหมือนกับแบบอื่นเหรอ มาแล้วโอเค มันไม่เหมือนกับอันที่แล้วเหรออันที่แล้วมันขึ้นไปบนหอคอยแล้วมันจะ แล้วไอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้มันจะขึ้นมาไม่ได้นี่ เอางี้แล้วกัน ขึ้นวันนี้ก่อน เดี๋ยว มึงรีบไปเลยนะ เหม็นขี้หน้า จะมาวนอะไรแถวนี้ ไปเลย รำคาญไม่ใช่อะไรหรอก คนจะทำมาหากินเนี่ย แล้วนี่ไม่ใช่อะไรนะ มาอัดคลิปเอาตอนเที่ยงคืนเนี่ยทุกคน เป็นอะไรที่สู้ชีวิตมาก อ้าว ขึ้นไม่ได้เวรแล้วไง โอ๊ย โอ้โห ขึ้นไม่ได้ซะด้วย ยากแล้วงานนี้ โอเค ขึ้นไม่ได้ก็เริ่มที่จะยากแล้วครับทุกคน งานนี้เริ่มยากแล้ว มา โอเค ตั้งหลักใหม่นะทุกคนครับ ตั้งหลักใหม่ มาปุ๊บ เราก็ต้องขึ้นไปด้านบนเลยนะ โอเค โอ้ย เป็นอะไรที่สู้ชีวิตมาก โอเค ขึ้นด้านบน แล้วก็ลากไอ้นี่ให้หล่นลงไปหรอ แล้วมันจะขึ้นไป โอ้ มาทุกคนผมรู้แล้ว หลังจากไปศึกษามานะ <laughs> โอเค เราจะต้องลากอันนี้ให้มันหล่นลงไปด้านล่างก่อน แต่ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ได้อะทุกคนต้องทำไงอะ เดินมันก็ไม่ได้หรอ ไม่ใช่อะไรนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้อะผมพยายามที่จะกดแล้วนะ กดไม่ติดอะ คือใครที่เล่นใน PC กับคนที่เล่นในจอยนี่เป็นอะไรที่แบบได้เปรียบมาก ไม่เหมือนกับคนที่เล่นในโทรศัพท์นะจ๊ะ โอเค Amazing จริงกับเบลมาก แล้วก็ไงต่อ ลากลงไป ลงไปสิ ลงไป เห็นไหมบอกแล้ว เห็นไหมฉันบอกแล้ว เห็นไหม แล้วขึ้นมาทำอะไรต่อ อ๋อ เป็นทางไปต่อเหรอ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา What ผมบอกแล้ว ผมตายโง่ครับทุกคน ผมบอกแล้ว <laughs> โอ้ my god มาก เอ้ย อะไรเนี่ย หมู่บ้านเหรอ โอ้ ว้าว เราเจอกับหมู่บ้านแล้วนะฮะ โอเคครับทุกคนครับ เราเจอกับหมู่บ้านแล้ว รู้สึกว่ามีกำลังใจขึ้นมาในการเล่นทันที ไม่แน่ใจว่าเราน่าจะเห็นไอ้ What the fuck เจอกันอีกแล้วเหรอ ไม่เอาแล้วนะไอ้ผีเปรต ไอ้ผีเกย์เนี่ย เจออีกแล้วทุกคน กูเดินเข้ามาในไหนเนี่ย เมืองหิมะอะไรเงี้ยหรอ อ๋อ เป็นของชนเผ่าอะไรเงี้ยเหรอ แสดงว่าที่เนี่ยมันต้องมีคน แต่ว่าวันนี้ก็แค่นี้ดีกว่านะทุกคน โอเค part หน้า บ๊ายบาย